Hello everyone, my name is Teacher นภาพรภูคำนะคะ You can call me Teacher พรนะคะ I teach nursery.
เรียน
I was at Saimit Wangtachang School นะคะ ในคลิปนี้เราเจอกันในคลิปที่เท่าไหร่แล้วนะเด็กๆนะคะ เราเจอกันในคลิปที่สี่แล้วนะคะ ในคลิปที่สี่นี้ Teacher พรนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Animal นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready?
มันจะไม่มีพอ
อ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ Animal สำหรับวันนี้ดูซิ teacher มีภาพอะไรมาให้เด็กๆดูเยอะแยะเลยนะคะอ่า vocabulary นะคะ วันนี้เราจะอยู่ในหน่วยของ Animal ใช่ไหมลูก วันนี้ teacher จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับหน่วย Animal นี่นะคะ เด็กๆดู Look at the animal เด็กๆเห็นไหมคะว่า ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ยนะคะ อะไรนะ มีงวง มีงา มีหู มีตา แล้วก็หางยาวๆ เด็กๆดูสิคะ อ่า number one นะคะ number one vocabulary five word นะคะ number one คือตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรนะนะคะ อันนี้คืออะไรลูก Elephant คือช้างตัวใหญ่ๆนะคะ นี่คือช้าง number two อันนี้คืออะไรเออ and and อะไรนะคะ rabbit นะคะ rabbit คือตัวกระต่ายนะคะ number two rabbit นะคะ อ่า อ่าก่อน อ่า number three ปิงมาแล้วค่ะ สีอะไรเอ่ยนะคะ อันนี้คืออะไรนะลูก คือตัวอะไรนะ อันนี้คือ pig หมูนะคะ อ่า แล้ว number four นะคะ number four ชอบปีนชอบไต่คือตัวอะไรนะนะคะ monkey นะคะ number four ของเราวันนี้คือ monkey ดื้อๆตัวนี้ชอบปีนชอบไต่นะคะอ่า แล้วก็ number five นะคะ ตัวสุดท้ายที่ Teacherpond จะแนะนำในวันนี้นะคะ K N N N คือตัวอะไรนะ หน้าตาดุร้ายเด็กๆจะกลัวไหมนะ อะไรนะคะ อ่า tiger tiger เสือนะคะ อ่า tiger เสือนะคะ วันนี้นะคะ Teacherpond ก็มี animal มานำเสนอให้เด็กๆแล้ว ห้า ตัว เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆ เด็กๆนะคะนำความรู้ที่ Teacherpond ให้ไปนะคะ ทบทวนนะคะ ดูแลความเรียบร้อยของร่างกาย ความสะอาดของร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือบ่อยๆ ในการทำใบงานนะคะ แล้วก็เรียนรู้คลิปต่างๆที่ Teacherpond ให้ไป เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ